หนุ่มเสียงสั่นเครือจุดธูปขอขมาโรเบิร์ตและบอลกลางรายการดังขอโทษขาดสติ จากกรณีดราม่าหนักครับหนุ่มทางฝั่งธนบุรี 36 ปีนั้นออกมาโพสต์ถ้อยคำเหยียบย่ำหัวใจคนตลกรุดขอขมากลางรายการขณะที่หนุ่มบอลเชิญยิ้มครับพร้อมทั้งแจ๋วภรรยาของโรเบิร์ตสายควันก็ออกมาเปิดใจในรายการบันเทิงหนึ่งในช่วงท้ายนั้นครับรายการมีเจ้าของที่มาโพสต์ลบหลู่โรเบิร์ตสายควันก็เดินทางมากลางรายการด้วยพร้อมกับได้นำพวงมาลัยมาไหว้ขอขมาขอโทษทั้งบอลแจ๋วภรรยาของโรเบิร์ตสายควันของเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ และกล่าวเสียงสั่นเครือขอโทษโดยได้ยินคนแถวบ้านคุยกันเรื่องเผาศพโรเบิร์ตเมื่อตัวเองกลับบ้านมาดื่มเหล้าเลยโพสต์ดังกล่าวออกไปก่อนที่หนุ่มที่โพสต์ลบหลู่โรเบิร์ตนั้นครับพร้อมกับกล่าวว่าพี่โรเบิร์ตผมไม่มีเจตนาล่วงเกินจริงๆด้วยความมึนเมาขาดสติไม่ยับยั้งชั่งใจ ขอพี่อภัยให้ผมด้วย เป็นอีกหนึ่งข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ